สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถโคราชนะฮะ ครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mitsubishi Lancer ท้ายเบนซ์ เกียร์ธรรมดานะเครื่อง 1.6 นะเกียร์ธรรมดาปี 2000 นะฮะ สีสวยทั้งคันนะครับคันนี้ รถก้อนหน้าท้ายก็เดิมๆนะฮะ สีรอบคันประมาณ 80-90% นะครับ โดยรวมสีสวยนะฮะ เดี๋ยวพาดูชัดๆนะครับช้าๆชัดๆ นะครับสีเงางามแบบนี้นะ สภาพค่อนข้างจะกริบนะครับคันนี้ผมบอกได้เลย นี่นะหลังคานะครับ ราคา 49,000 บาทนะฮะราคาต่อรองได้นะครับ นี่ครับ มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะแต่โดยรวมสีสวยรอบคันนะครับ 80-90% สบายนะฮะ เครื่องดีนะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดีนะ สีสันสวยงามรอบคันนะฮะ ภาษีไม่ขาดนะครับ รถสวยได้สภาพฮะ ล้อแม็กขอบ15นะครับยางดอกเต็ม4เส้นนะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับรถพร้อมใช้งานทางไกลนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูด้านในกันฮะ ภายในนะครับแผงประตูสวยทุกบานนะฮะ นะครับ คอนโซลนะ รถสภาพค่อนข้างจะกริบนะฮะคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ2มือนะฮะ พรมก็สวยนะสวยยันพรมนะครับคันนี้ นะครับเบาะนะฮะเบาะสวยทุกตัวนะครับ นะฮะ ด้านหลังนะครับ นะครับสภาพเบาะนะฮะ เบาะสวยจริงๆนะครับรถไม่มีช้ำนะฮะ ฝ้าเพดานนะครับ นะฮะ ใหม่ยันพรมครับ รถสวยดูง่ายนะฮะ มาดูอีกด้านนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะผมอยากให้เห็นรายละเอียดทุกจุดนะฮะ นะครับ49,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะไม่ต่อราคาก่อนส่งมอบ แถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะ แล้วก็สายพานไทมิ่งสายพานหน้าเครื่องทุกเส้นนะฮะผมเปลี่ยนให้หมดนะฮะก่อนส่งมอบนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ครับ เครื่องดีนะเครื่องดีแอร์เย็นนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม ภายในก็สะอาดนะครับเบาะสวยนะสีก็สวยนะคือเป็นรถพร้อมใช้นะฮะ ไม่ใช่รถราคาถูกขายตามสภาพนะครับรถคัดสภาพมาอย่างดีนะ ก่อนส่งมอบครับถ้าไม่ต่อราคากันเยอะก็แถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะแล้วก็สายพานทุกเส้นให้ใหม่หมดนะฮะ เดี๋ยวมาดูตำหนิกันครับตำหนิก็จะมีเนี่ยฮะ เกวัดความเร็วนะครับที่ไม่ขึ้นนะครับกับจอ บอกระยะตอนนี้ที่หายไปนะ มีแค่นี้นะครับ นอกนั้นเกทุกอย่างขึ้นใช้งานได้ครบนะฮะ นี่ครับ ก็หายากนะครับรถสภาพนี้นะรถหลักหมื่นนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงนะฮะ นะครับ เครื่องดีนะเครื่องนิ่งนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้นะฮะ นะครับ ย้ำนะครับว่ารถสวยด้วยสภาพนะฮะพร้อมใช้งานทางไกลยาวๆนะครับ เครื่องนิ่งนะ แอร์เย็นช่วงล่างดีนะครับสีสวยนะ เดี๋ยวมาดูล้อแม็กกับยางเนี่ยฮะ ยางก็ดอกมี4ดอกฮะ4เส้นนะยางดอกเต็ม4เส้นนะครับ พร้อมขับส่งทั่วไทยนะฮะ สนใจมาดูรถได้ที่บ้านผมนะครับ 0902757798 มาดูมาทดลองขับรถให้พอใจนะครับราคามาคุยกันได้ฮะ โอเคครับผมเฮียอาร์มคนรักรถสวัสดีครับ